จ๊ะเอ๋ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้บดมาทำงานนะคะ เดินขึ้นมาชั้น3แล้ววันนี้เหนื่อยหอบเลยอะ่ะ บดมาถึงก็ต้องเข้าไปที่ห้อง basement นะคะ ไปเตรียมข้าวของผ้าปูที่นอน ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดเท้า แล้วก็น้ำขนมถุงพลาสติกต่างๆนะคะ เพื่อจะเอามาเปลี่ยนให้กับในห้องนี้แล้วก็ หิ้วของเดินขึ้นมาเหนื่อยเหนื่อยหอบเลยเนี่ย ทุกครั้งที่ต้องทำห้องชั้นบนนะคะ จะมีชั้น2แล้วก็ชั้น3นะ กับอีกที่หนึ่งคือมันต้องเดินทางโอ้โหก็จะเหนื่อยหอบแบบนี้เลยแฮกๆเลยนะคะแล้วก็หลังก็เริ่มเจ็บเพราะว่าสะพายนะคะ มันมีความหนัก ก็ ทำไปก่อน เพราะว่ายัง ชอบทำความสะอาดให้กับคนอื่นๆนะ แต่มันเหนื่อยตอนที่เรายกของนี่แหละ จะพาดูนะคะว่าโป๊ทำอะไร ในห้องแต่ละห้องอะนะ เวลามาถึงแล้วเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะ นี่ก็คือข้าวของที่เอามารอบแรกนะ เพราะว่าโบ๊ทหิ้วมาไม่หมดเดี๋ยวโบ๊ทจะลงไปตอนที่เอาผ้าสกปรกลงไปแล้วก็ จะเอาเครื่องดูดฝุ่นกับที่ถูพื้นมาด้วยนะคะ โบ๊ทก็จะมาเดินสำรวจดูว่า ถังขยะ มีทิ้งไหมโบ๊ทก็จะเอาออกแล้วก็เปลี่ยนถุงนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ มีผ้าที่สกปรกไหม เดี๋ยวโบ๊ทจะเพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ในห้องเนี่ยมีกลิ่นอาหารคนที่เขามาพักเขาทำอาหารนะโบ๊ทก็จะเปิดหน้าต่างให้กลิ่นระบายออกไปเล็กน้อยนะคะ จะให้ดูด้านหลังนะคะ ว่าอยู่ชั้น3แต่ว่าโบ๊ทจะไม่เปิดประตูทิ้งไว้เพราะว่าจะมีแมลงเข้านะคะ อากาศดี เคยทำให้ดูแล้วครั้งหนึ่ง วันนี้ฟ้าขมุกขมัวนะ เหมือนฝนจะตกอะแต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่า ป่ะ แล้วก็ไปสำรวจว่ามันมีอะไรรกสกปรกอะไรไหมนะ ก็จะดูซิงค์เขามีจานล้างไว้ให้ อันนี้ดีมากเลยนะ ลูกค้าที่ล้างจานไว้ให้เนี่ย เครื่องล้างจานมีไหมถ้ามีโบก็จะเช็ดเก็บเข้าที่ถ้าไม่มีก็ดีไปนะคะ แล้วก็พวกสกปรกเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็จะเปิดดูว่าต้องเติมของไหมอย่างนี้นะก็จะมีเป็นกระดาษ ถุงขยะ น้ำยาล้างจานหรือผงนะคะแล้วก็สกอตไบรท์เอาไว้สำรอง ลูกค้าเขาใช้อันนั้นนะคะเขาไม่ได้ใช้ของใหม่น้ำยาล้างจานถ้าเกิดพร่องก็จะเติมไว้นะคะแล้วก็จะสำรวจพวกอุปกรณ์พวกนี้ว่าสกปรกไหมต้องเช็ดต้องล้างไหมนะคะ เปิดดูให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ดูชั้น บางทีอิเล็กเคค่ะก็ต้องจัดไงแล้วก็ผ้าพวกนี้ก็ สกปรกเขาใช้แล้วก็วางกองไว้กับพื้นนะคะแล้วก็ดูว่าในเตาเลอะไหมนี่ต้องเช็ด ไมโครเวฟนะคะก็จะล้วงเข้าไปดู นี่นะคะเมื่อวานนี้จานไมโครเวฟที่บ้านโบแตก14นิ้วโบสั่งซื้อไปแล้วโอ้ยแพงนะทุกคน40เหรียญ50เหรียญเลยอะของแบบของยี่ห้อเขาอะ แล้วก็มาดูตู้เย็น ตู้เย็นมีเลอะสกปรกไหมถ้ามีเดี๋ยวโบต้องเช็ดนะคะ น้ำก็เติมไว้ให้4ขวดถ้าเขาไม่ได้กินเราก็ไม่ต้องเติมโบก็แบกขึ้นมาหนักนั่นแหละแล้วก็แบกลงไปอีก ก็ดูในช่องแข็งว่ามีข้าวของไหมนะคะ ถ้ามีโบ๊ทก็จะเลือกอันไหนเอากลับไปกินเองไปใช้เองอันไหนทิ้งอย่างเงี้ย อันนี้ จะเอาวางไว้บนที่นอนเขาไง คราวนี้มาดูในห้องนอนกันบ้างนะคะจะรื้อทุกสิ่งออกหมดเลยนะคะเปลี่ยนใหม่หมดอันนี้ไม่เลอะก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ใช้สักระยะหนึ่งจนกว่าจะเลอะแล้วค่อยเปลี่ยนนะคะก็เข้ามาดู บางทีเขาใช้ไม้แขวนเสื้อมันระเกะระกะออกมาก็เอาเก็บเข้าที่นะคะต่อไปก็ไปดูในห้องน้ำก็จะเก็บพวกผ้าทุกอันเลยนะคะกองกับพื้นนี่นะคะเดี๋ยวโบจะเอาของใหม่มาเปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็เปิดดูว่าข้าวของบกพร่องไหมถ้าไม่บกพร่องก็ไม่ต้องนะคะ ตรงนี้ยังโอเคอยู่ บางทีโบก็เติมขึ้นมาให้มันเต็มๆไว้นะแล้วก็ดูว่าต้องเติมกระดาษไหม ดูว่าเครื่องเป่าผมยังอยู่ไหมนี่ยังอยู่นะคะแล้วก็มีขยะไหมเอาขยะไปทิ้งนี่นะคะ เดี๋ยวจะเอาขยะไปทิ้ง สกปรกเก็บแล้วก็ดูบางทีก็เลอะมากโถส้วมบางทีก็ไม่เลอะนะคะ โอเค เก็บเอาไปกองไว้รวมกัน ก็จัดตรงที่นั่งหน่อยปัดฝุ่นออก จัดหมอนดีๆนะคะแล้วก็ตรงผ้านี้ถ้าเกิดว่าเขาใช้แล้วเขาจะกองเอาไว้บนโซฟาก็พับหัวแต่นี้เขาไม่ได้ใช้นะคะเริ่มกันเลยนะคะเริ่มจากเก็บเตียง เสร็จแล้วนะคะงานป้าโอ๊ตวันนี้นะคะทำความสะอาดเนี่ยไม่เหนื่อยเลยนะเหนื่อยตรงที่ยกของแล้วก็เดินขึ้นเดินลงชั้น3เนี่ยแหละค่ะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่มาดูช่องป้าโอ๊ตนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็กลับมาดูสิ่งที่ป้าโอ๊ตต้องการเล่าให้คุณฟังหรือทำให้คุณดูแล้วก็แล้วกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ โบ๊ททำงานเสร็จแล้ววันนี้นะคะมีผ้าสะอาดมาส่งโบ๊ทจะต้องเก็บผ้าสะอาดพวกนี้ ขึ้นชั้น แล้วก็กลับบ้านได้